เคยสงสัยกันบ้างไหมครับว่ารถตัวเองที่ใช้อยู่ตอนนี้ประสบปัญหาไฟหน้าไม่สว่างเหมือนกัน คลิปนี้มีคำตอบครับผม ครับสำหรับเพื่อนๆหลายคนนะครับที่กำลังเจอปัญหาเดียวกันอยู่นั่นก็คือหลอดไฟหน้ารถยนต์ไม่สว่างนะครับซึ่งผมจะขอยกตัวอย่างเคสนี้นะครับซึ่งเป็นรถ Toyota Yaris ปี 2014 ซึ่งมีกันมากหลายมากในบ้านเรานะครับซึ่งไฟหน้ารถยนต์เดิมที่มากับตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่ได้อยู่ที่โรงงานให้มาไม่ดีหรืออะไรนะครับอยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนซะมากกว่า เพราะว่าบางคนขับกระจกหน้าติดฟิล์ม 40% บางคนขับกระจกหน้าติด 60% นะครับซึ่งฟิล์มความมืดแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อก็จะไม่เหมือนกัน ซึ่งบางคนชอบขับกลางวัน 60% แต่พอมาขับกลางคืนอาจจะมืด ซึ่งไฟหน้าตัวเดิมเนี่ยมันอาจจะไม่ตอบโจทย์กับตัวความเข้มของฟิล์มที่เราใช้อยู่ วันนี้ผมเลยจะมาแนะนำนะครับว่า ตัวนี้นะครับจะเป็นหลอดไฟหน้าเดิมที่มากับตัวโรงงานนะครับ ซึ่งเป็นหลอดลูกแก้วโปรเจคเตอร์เหมือนกัน แต่ด้านหลังจะเป็นหลอดฮอลโลเจนธรรมดาปกติ นี่คือ หลอดไฟหน้าทั่วไปที่เราสามารถเปลี่ยนเป็นหลอด LED หรือว่าเป็นหลอดทั่วไปสามารถเข้าใส่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลอดขั้ว H4 H7 H11 สามารถใส่เข้าไปได้หมด แต่ข้อเสียของการใส่หลอด LED เข้าไปแล้วยิงผ่านจานฉายลูกแก้วนี่ก็คือ แสงจากที่มันจะออก 100% นะครับ มันจะออกเพียงแค่ 70% โดยประมาณ ซึ่งแสงมันจะ drop ลงมาเพื่อที่จะไม่ให้รบกวนสายตาผู้ขับร่วมทางที่ขับสวนมานะครับ วันนี้ผมเลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าลองเปลี่ยนมาใช้เป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะครับที่มันเป็นตัวตรงรุ่น แล้วก็ยิงจานฉาย LED ผ่านกระจกโดยตรง ผ่านลูกแก้วโดยตรงนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็อยากจะมาแนะนำว่า มันจะมีลูกแก้วหลายประเภทเลยครับ แต่ว่าทุกวันนี้ที่เขาติดกันซะส่วนใหญ่ก็คือเป็น ลูกแก้วโปรเจคเตอร์ LED นะครับ ซึ่งหน้าตามันจะประมาณนี้ หน้าตาจะประมาณนี้ ตัวก้นเราสามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับ โดยที่ว่าเราไม่ต้องตัดต่อตัวโคมไฟรถของเราเลยนะครับ ซึ่งตัวแสงไฟเนี่ยมันก็มีหลายเกรดหลายราคาแล้วแต่บางที่จำหน่ายนะครับ ซึ่งของเราก็มีของเป็นแบรนด์ Aozoom กับ GPNE นะครับ ตัวหลอดเรารับประกันให้ 3 ปีเต็มๆนะครับ 3 ปีเต็มๆ ซึ่งตัวแสงเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าความเข้มนะครับไม่ว่าจะเป็น 5,500K 6,000K แต่ส่วนใหญ่แล้วจะไม่เกิน 6,000K ตามค่ามาตรฐานกฎหมายที่เขากำหนดนะครับ วันนี้ Toyota Yaris เลือกลงเป็นตัวของ Aozoom รุ่น Amber นะครับ ผมอยากจะให้ดูความสว่างและหน้าตาของหลอด Amber นี่ก่อน ว่ามันสว่างกว่าหลอดเดิมเยอะไหมนะครับ แล้วก็หน้าตาของผลิตภัณฑ์เนี่ย มันสมกับราคาที่เราติดตั้งไปหรือเปล่า ตัวนี้คือแบรนด์ Aozoom นะครับ ตัวชิปจากเยอรมัน ครับ ทีนี้ลูกแก้ว Amber หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยครับ ตัวนี้จะเป็นตัวลูกแก้วมันนะครับ ซึ่งตัวก้น จะมีพัดลมระบายความร้อนนะครับ การยิงแสงสว่างเนี่ยจะมาจากตัวชิปยิงผ่าน ลูกแก้วด้านหน้าโดยตรง โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปผ่านหลอดฮอลโลเจนหรือหลอดซีนอนได้เลย ตัวนี้แสงมันจะตรงมีเส้น cut off กว่านะครับ วัตต์มันอยู่ที่ 55 วัตต์ไม่เกิน 58 วัตต์ ซึ่งก็อยู่ในค่ามาตรฐานนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ลูกค้าตัดสินใจเปลี่ยนนะครับ เพื่อที่จะให้ตอบโจทย์กับฟิล์มความเข้ม 60% เวลาเราขับกลางคืนเนี่ยก็จะได้สบายตามากขึ้น และอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวหลอดไฟ Projector ตัวนี้นะครับ มันจะมีเส้น cut off ตรงเดะจะไม่เหมือนกับหลอด LED ทั่วไป ถ้าหลอด LED ทั่วไปนะครับที่เป็นโรงงานที่มีมาตรฐานก็จะมีตัวเส้น cut off มาด้วย แต่สำหรับโรงงานโดยทั่วไปที่หลาย ๆ ครั้งที่ผมเคยแก้งานให้ลูกค้าก็ จะเป็นไฟมันจะเป็นในลักษณะของเป็นวงนะครับ ซึ่งถ้า เพื่อนๆคนไหนชอบเส้น cut off ตรงนะครับตีมีไฟเลี้ยวมีไฟสูงไฟต่ำในตัว ก็สามารถมาเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์รุ่นพวกนี้ได้ ราคาก็ทุกวันนี้ก็ไม่แพงมากครับ แล้วก็การรับประกันของตัวหลอดก็นานมาก ตัวนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับที่ผมติดไปเอาไว้ให้ลูกค้าดู หรือให้เพื่อนๆดูเวลามาที่ร้านตัว test แสงนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัว test แสงเนี่ยมันก็จะมีทั้งแสงไฟต่ำ มองในมุมนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นเส้น cut off เดี๋ยวเราพาไปดูที่ตัวรถนะครับ แล้วก็แสงไฟสูงในตัว ซึ่งตัวนี้ ซื้อ 1 ได้ 2 เลยครับ ก็คือมีทั้งไฟต่ำแล้วก็ไฟสูงในตัว รับประกันให้อีก 3 ปีเต็มๆ เดี๋ยวเราไปดูตัวรถดีกว่าครับว่าติดตั้งแล้วเป็นยังไง สว่างกว่าเดิมไหม เรามีภาพ insert นะครับ ก่อนติดตั้งกับหลังติดตั้ง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเค ต่อมาเรามาดูในส่วนของไฟหน้านะครับ ว่าหลังจากติดตั้งไปแล้วอ่ะ รูปแบบหน้ารถเราจะเป็นยังไง นี่คือไฟต่ำ นี่คือไฟต่ำของตัวรถนะครับ อยู่ในตำแหน่งเดิมของตัวรถหมด ลูกแก้วโปรเจคเตอร์อยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ และนี่คือไฟสูงนะครับ มีต่ำมีสูงในตัว น่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆที่ใช้ฟิล์มเข้ม หรือว่ารู้สึกว่าไฟหน้าเดิมที่มากับรถไม่สว่าง ตัวนี้คิดว่าน่าจะตอบโจทย์นะครับ เพิ่มเติมมาอีกอันหนึงก็คือไฟเลี้ยวนะครับ และไฟ daylight ตัวนี้จะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ไฟ daylight นะครับ สามารถเปิดได้เลย เวลาเราตีไฟเลี้ยวเนี่ยก็มาพร้อมกันด้วยกันทั้งคู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวไฟ ครับผมสุดท้ายนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ประสบปัญหาไฟหน้าไม่สว่างเหมือนกันนะครับ ตัว AOZOOM Ember ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ที่จะทำให้ไฟหน้ารถของคุณกลับมาสว่างเป็นปกติเหมือนเดิมนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะดูชุดแต่ง part ไหนหรือรุ่นไหน ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เผื่อเราจะเอารุ่นนั้นมารีวิวให้เพื่อนๆนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ